ได้เวลาพักกินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเฮ็ดงานชั่วโมงครึ่งแล้วก็พักเที่ยง <laughs> ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง บรรยากาศ ช่วงเที่ยงจอดพักกินข้าวนะคะ เรามี รถดัมวิ่งร่วมอยู่ 11 คันนะคะมื้อนี้ ตอนนี้ทยอยกันขึ้นมาจอดแล้วนะคะ บางส่วนก็ขึ้นมากินแล้วนะคะ เพราะว่ามาจอดก่อนก็กินก่อนหาผ้าขาวไว้ให้แล้ว นี่บรรยากาศช่วงกินข้าวมาก่อนกินก่อนกับข้าว เหลือเยอะเหลือเฟือหาไว้ให้ป้าหลวงพ่อพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ทีมงานนี่จะแม่นอำนวยความสะดวกหลาย มาฮอดก็กินก่อน กินแล้วก็ออก เพราะว่าแนวกินเฮาแบ่งไว้ให้อิ่มซุคน บ่แม่นผู้ใดมาก่อนกินเบิดผู้มาหลังบ่ได้กินได้ กับข้าวมีเยอะนะคะ แซ่บบ่ไอ้หนู แม่เฮ็ดแนวกินแซ่บบ่ เด้ <laughs> อันนี้บ่ใหญ่แม่นบ่เมื่อกี้ ผู้ลางคนเพิ่นว่า แม่บ้านอยู่เฮียนก็บ่เฮ็ดกับข้าวแซ่บคืออยู่ทีมงานฟ้าบันดาลเด้ว่าซั่นว่า แม่นบ่ป๋าเจาะ เนี่ยคันบ่เว้าว่าแซ่บบ่ได้กินอีกได ส่วนแผนกแม่บ้านก็เก็บขวดแล้วพี่น้องแผนกเก็บขวดเป็นทุกตำแหน่งเฮ็ดแนวกินพร้อมเก็บถ้วยเก็บชามเก็บขวดให้พร้อม เฮามาอยู่นี่บ่ฮอดอาทิตย์ดอกแต่ว่าขวดเบียร์ขวดเหล้าเฮาได้2ถุงปุ๋ยแล้วพี่น้อง ผู้ใดกินข้าวเจ้าตักเองเด้อคันตักหาย่านน้อยย่านหลาย จอดแล้ว แดดมาแล้วเตรียมวิ่ง
บ่ขออนุญาตมันบ่กลับบ้านจักเที่ยวว่าคันเอิ้นมาหลายอย่าง
กำลังทยอยกันเขามากินข้าวนะคะ นอกจากเมนูกับข้าวสิแซ่บแล้วเฮามีอาหารของว่างนำเด้พี่น้อง นี่เลยจ้าแม่ทำของหวานนะคะ ของหวานนี่อย่างแม่สาคูใส่
คู่
สาคูใส่มันนะคะ พี่น้องส่วนนี้ก็สิหนึ่งกินซื่อๆอันนี้ต้มมันนะคะรอไว้ทำ
เอออันนี้ต้มมันอยู่ ตัวนั้นสักครู่ต้มแล้วก็ท่าน
สาคูนะคะ นี่ของหวาน อันนี้เป็นเมนูหลังข้าวเที่ยงนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะกบไปเรียนอนุบาลพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยปานไปเขาโรงเรียนใหม่พุ่นแล้วกินเขาแล้วมีของหวานพร้อม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศพักเที่ยงทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ
มาค่ะแม่มาค่ะแม่
สุกไปแม่ ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ทีมงาน ฝั่งนี้มันสุกแล้วจ้า ผู้กินแล้วก็ออกก่อน ผู้กินทีหลังก็มานำก้นพี่น้อง
ไอ้ต้นมาถ่ายกินของหวานบ่
บ่ แล้วว่าสิถ่าไปกิน แล้วว่าบ่มาดอกของหวาน สิถ่าไปกินน้ำปั่นเมียอยู่บ้าน ตั้งแต่เมียขายน้ำปั่นบ่ได้กินจักเทื่อ มาเฮ็ดแต่งานโพดแล้วว่ะ มากินข้าวเถอะแม่พี่ น้องมาหาแล้วพี่ ว้าว ของหวานสาคูใส่มัน ส่ำนี้กำลังเป็นตาแซ่บ ส่ำตากบเนาะแม่ อันนี้ก็น้ำหวาน แล้วก็ตามด้วยกะทิใช่ไหมแม่
ใช่
กินข้าวแล้วก็มาทางนี้เด้อ ของหวานพร้อมเสิร์ฟ
มาสิซอยคน บ่คนบ่ซอย เขย่า
ปาด ต่อคิว ฝนเช็ดปากรวบ
ต้องคนก่อนนะ
แล้วชิมก่อน ยังไม่ได้ใส่เกลือเลย
เออ ใส่เกลือนะ
ท่านเฮ็ดหยังเลย เอาจะเอาคนหรือเอาเกลือมาใส่ เจ้าชิมก่อน
กะทิพอบ่
แม่ มันน่ากินมาก คนโดนๆ เดี๋ยว ท่านได้เฮ็ดหยังเลยใด
แม่นบ่
แม่น หมอที่เอาลงหม้อ เจ้าคนดีๆ
แม่ใคร
คน
จะมาซิมก่อน
ท่านได้ใส่เกลือเลย อ๋อ แม่ใส่แล้วแม่นบ่
ใส่น้ำตาลแล้ว
โอเค คืออันเด็กน้อยนักเรียนอยู่โรงเรียนเนาะ กินข้าวแล้วก็กินของหวานแหม นั่นโจก คันบ่อยากใส่ถ้วยใส่โจก โจกก็มี ซิมก่อนไอ้นุ นั่นซ้อน เป็นได
พอดี แซ่บเลย
เอาความเข้มจักหน่อยบ่
พอแล้ว พอแล้ว นี่แหละ
ฮะ
ใส่น้ำปลาแดกไป ผมว่าต้องนี่แหละ พอแล้ว
เราบ่ได้ใส่น้ำปลาแดก แต่ว่าเราใส่ผงชูรสเบิดเครื่องห่อ
แล้วเกลือใส่น้ำตาลแล้วไหม เดี๋ยวไหม
แม่ชิมดู โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่แมวนะคะ ที่ทำกับข้าวให้เราทาน แล้วก็แม่ค่ายนะคะ ที่เป็นแม่ครัวทำกับข้าว ส่วนเฮาก็สิเป็นโตซอยนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ